เล่าก่อนนอนเสนอนิทานเรื่องหมูฆ่าเสือ ขอนอบน้อมหมูทั้งหลายผู้พร้อมเพรียงกันจนเอาชนะเสือโคร่งตัวร้ายกาจได้ หมูพร้อมเพรียงกันแท้ๆจึงพ้นจากภัย คือความตาย ในเมืองพาราณสีมีช่างไม้คนหนึ่งเข้าไปในป่าเพื่อหาไม้มาทำเสา เขาได้เห็นลูกหมูตัวหนึ่งตกลงไปในหลุม จึงช่วยอุ้มขึ้นมา แล้วนำกลับไปบ้านของตน ชาตินั้นพระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นรุกขเทวดา เทวดาประจำต้นไม้ ต่อมาได้เห็นหมูนั้นนำพวกสู้กับเสือโคร่งจนชนะ จึงได้กล่าวยกย่อง ช่างไม้หลังจากนำหมูไปถึงบ้านแล้ว ก็เลี้ยงดูอย่างดี จนหมูนั้นเติบโตมีร่างกายแข็งแรง ล่ำสัน และมีเขี้ยวยาว แต่ถึงอย่างไรนั้นหมูนั้นก็ไม่ดุร้าย ตรงกันข้ามกลับเรียบร้อยมีเมตตากรุณาต่อสัตว์ผู้อ่อนแอกว่า ชาวบ้านตั้งชื่อให้มันว่า หมูวักกี แปลว่าหมูของช่างไม้ หมูวักกีเป็นหมูแสนรู้ ช่วยเหลืองานทุกอย่างของพวกช่างไม้ โดยเฉพาะเวลาที่ช่างไม้เลือกไม้ก็จะเอาปากพลิกท่อนไม้ให้ และคอยสังเกตดูว่าช่างไม้ต้องการเครื่องมืออะไรในบรรดา มีด ขวาน สิ่ว และค้อน หากรู้ว่าช่างไม้ต้องการที่จะไปด้ายก็จะคาบเครื่องมือชนิดนั้นๆมาให้ และเวลาที่ช่างไม้จะตีเส้นที่ท่อนไม้ ก็จะเอาปากคาบที่ปลายด้ายดำแล้วก็ลากไป เพราะความแสนรู้นี้เองทำให้หมูเป็นสัตว์น่ารัก ช่างไม้กลัวว่าถ้าอยู่ในหมู่บ้านต่อไปจะเกิดอันตรายได้ จึงบรรทุกแล้วก็เอาไปปล่อยในป่าที่มันเคยอยู่มาก่อน หมูเข้าใจถึงความประสงค์ของช่างไม้ได้ดี จึงไม่แสดงอาการเสียใจอันใด มันเที่ยวหาที่ที่เหมาะสมที่มันจะพักอยู่ได้ ก็พบซากเขาใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งมีรากไม้และผลไม้ที่จะกินเป็นอาหารได้อุดมสมบูรณ์ ที่สำคัญมีหมูหลายร้อยตัวมาอาศัยอยู่ หมูวักกีเป็นหมูมีเสน่ห์ พอหมูเหล่านั้นเห็นแล้วก็เกิดเป็นมิตร จิตอยากคบหาสมาคม จึงพากันมาหาและทักทาย อ้าวเพื่อนมาจากไหนล่ะ พวกหมูร้องทักด้วยความยินดี มาจากหมู่บ้านในเมือง หมูวักกีก็ร้องตอบ ข้าพเจ้าเที่ยวหาพวกท่านอยู่ ดีแล้วที่มาพบ เราเป็นพวกเดียวกันต้องอยู่ด้วยกัน ข้าพเจ้าว่าที่นี่แหละเหมาะเพราะร่มเย็นดี และอาหารการกินก็สมบูรณ์ ที่นี่ร่มเย็นอย่างเพื่อนว่าจริง แต่ก็มีอันตรายอยู่เหมือนกัน หมูเหล่านั้นแบ่งรับแบ่งสู้ รู้ ข้าพเจ้ารู้ว่ามันมีอันตราย เพราะสังเกตเห็นได้จากพวกท่าน ซึ่งอยู่ในที่นี้ มีอาหารการกินสมบูรณ์แท้ๆ ยังซูบผอมเหมือนกับไม่มีเลือดไม่มีเนื้อ ที่นี่มันอันตรายอย่างไรหรือ หมูวักกีถามหมูเหล่านั้น หมูเหล่านั้นต่างพากันอึกอัก ไม่กล้าพูดความจริง แต่เมื่อหมูวักกีรบเร้าหนักเข้าจึงยอมเปิดเผย มีเสือตัวหนึ่ง มันมักจะจับพวกเราไปกินตอนเช้าอยู่บ่อยๆ มันมาตัวเดียวหรือมาหลายตัว ตัวเดียวเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ยาก เพื่อนจะทำอะไรหรือ ข้าพเจ้าจะจับเสือ แต่ขออย่างหนึ่ง คือขอให้พวกท่านทำตามของข้าพเจ้า พวกหมูรับคำของหมูวักกีด้วยความยินดี จากนั้นหมูวักกีก็พาหมูเหล่านั้นออกไปสำรวจดูชัยภูมิที่เหมาะสม เพื่อเตรียมไว้สู้กับเสือโคร่ง ในที่สุดก็พบสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเหมาะมาก จึงวางแผนต่อสู้ทันที หมูวักกีได้แบ่งหมูออกเป็นพวกๆ คือ พวกลูกหมูกับพวกแม่หมูอยู่ตรงกลาง ถัดมาเป็นพวกหมูตัวเมียรุ่นสาว ถัดมาเป็นหมูหนุ่มแรกรุ่น ถัดออกไปเป็นหมูแก่ และถัดออกมาเป็นหมูหนุ่มที่มีเขี้ยวยาวแข็งแรง สามารถต่อสู้กับศัตรูได้ โดยจัดหมูเหล่านั้นเป็นพวกพวกละสิบถึงสามสิบตัวเรียงรายกันตามลำดับ ครั้นจัดหมูอย่างเรียงรายเป็นกลุ่มได้แล้ว หมูวักกีก็คิดแผนต่อไปคือ ให้ขุดหลุมกลมๆขนาดเล็กหลุมหนึ่งขึ้นข้างหน้า เนินที่ตัวเองยืนอยู่ ส่วนตรงข้างหลังให้ขุดหลุมใหญ่อีกหลุมหนึ่ง มีขนาดเท่ากระด้ง แล้วก็ลาดหลุมลึกลงไปตามลำดับเหมือนหน้าผา จากนั้นก็ได้จัดให้หมูนักรบประมาณเจ็ดสิบตัว ยืนเรียงรายตามจุดต่างๆ ที่ตนเองและพวกหมูยืนอยู่ รุ่งเช้าเสือโคร่งตื่นขึ้นมา พอได้เวลาก็รีบไปยืนที่เชิงเสา ซึ่งหันหน้าไปทางที่พวกหมูยืนอยู่ พร้อมทั้งเบิ่งตาขึ้นมามองหมูเหล่านั้น หมูวักกีเห็นดังนั้น ก็สั่งให้หมูทั้งหลายมองจ้องไปที่เสือโคร่งบ้าง พวกเราไม่ต้องกลัว เห็นเสือโคร่งทำอะไร ก็ให้ทำตามอย่าง นั้น หมูวักกีบอกเพื่อนหมู ดังนั้นนอกจากมองจ้องเสือโคร่งแล้ว หมูเหล่านั้นเห็นเสือโคร่งอ้าปากหายใจ ก็อ้าปากหายใจบ้าง เห็นเสือโคร่งถ่ายปัสสาวะ ก็ถ่ายบ้าง เสือโคร่งรู้สึกแปลกใจที่เห็นหมูเหล่านั้นทำอย่างนั้น เมื่อก่อนหมูพวกนี้เห็นเราก็ตกใจกลัว ถึงขนาดจะหนีก็หนีไม่ออก แต่วันนี้นอกจากไม่หนีไม่กลัวแล้ว ยังแสดงท่าที ท้าทายเสียอีก แถมยังทำเลียนแบบเสียด้วย เสือโคร่งคิดใคร่ครวญหาเหตุผลในที่สุดก็สรุปได้ ที่เป็นเช่นนั้นเพราะพวกหมูมีผู้จัดการที่ดี ซึ่งถ้าเราไปสู้คงสู้ไม่ได้ เมื่อคิดได้ดังนั้น เสือโคร่งจึงกลับไปอยู่ที่อยู่เดิมของตน เสือโคร่งอาศัยอยู่กับฤาษีองค์หนึ่ง ฤาษีองค์นี้มีจริยาวัตรไม่เรียบร้อย ชอบกินเนื้อสัตว์ที่เสือคาบมาแบ่งให้ เช้าวันนั้นเห็นเสือโคร่งกลับมาตัวเปล่า จึงถามหาเหตุผล ซึ่งเสือโคร่งก็ตอบตามความเป็นจริง ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก หมูพวกนั้นกระจอกจะตาย หากเจ้าแค่ส่งเสียงร้องขู่เขามันก็วิ่งเข้าใส่ มันก็ตกใจแตกหนีกันไปเอง ฤาษีปลอบใจให้เสือโคร่งคิดสู้ ฤาษีจะพูดถูก ฤาษีท่าจะพูดถูก เสือโคร่งชักฮึกเหิมแล้วรีบหวนกลับไปอยู่ที่เชิงเขาตามเดิม หมูเหล่านั้นเห็นเข้าแล้วก็ร้องบอกให้หมูวักกีทราบ พวกเราไม่ต้องกลัวหรอก คราวนี้ข้าพเจ้าจะจับมันเอง หมูวักกีปลอบหมูเหล่านั้นมิให้ตกใจ ฝ่ายเสือโคร่งเห็นหมูจ้องหน้าใส่ตนก็รู้สึกโกรธและรู้ทันทีว่าหมูวักกีนั่นเองเป็นผู้จัดการให้หมูเหล่านั้นไม่กลัวตน จึงคำรามแล้วกระโดดใส่ทันที ขณะนั้นหมูวักกีมายืนอยู่ระหว่างหลุมสองหลุม พอเห็นเสือโคร่งกระโดดใส่ตนก็พลิกตัวหลบกระโดดลงไปในหลุมเล็กๆซึ่งอยู่ข้างหน้าตน ส่วนเสือโคร่งกระโดดมาเร็วและแรงก็กระโดดตกหลุมด้านหลังซึ่งหลุมตามแนวขวางและติดอยู่ในหลุมนั่นเอง จากนั้นหมูวักกีก็รีบขึ้นจากหลุมแล้ววิ่งใส่เสือโคร่งอย่างฉับไว พร้อมทั้งเอาเขี้ยวงับลงไปขาอ่อนแล้วกัดเนื้อฉีกขาดลึกจนถึงไต เสือโคร่งเจ็บปวดมาก หมูวักกีไม่ปล่อยโอกาสให้เสียเปล่า รีบกระชากแล้วก็เหวี่ยงเสือโคร่งให้ตกไปนอกหลุม พลางร้องบอกให้พวกหมูมาช่วยกันจับศัตรู พวกหมูเห็นเช่นนั้น ต่างก็กรูเข้ามาแย่งเนื้อเสือโคร่งกินกันอย่างไม่หนำใจ พวกหมูคำรามพลางแยกเขี้ยวพลาง ทำไมยังไม่หนำใจล่ะ หมูวักกีก็ชักสงสัย ฆ่าเสือโคร่งตัวเดียวไม่พอหรอก มันต้องฆ่าฤาษีด้วย เพราะฤาษีนั่นเองเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เสือโคร่งมาฆ่าพวกเรา หมูวักกีเมื่อได้ทราบดังนั้น ก็รีบกับพวก ฝ่ายฤาษีเห็นเสือโคร่งยังไม่กลับมา ก็เดินมาหมายดูสถานการณ์ แต่พอมาเห็นฝูงหมูมากันมาก จึงรีบหอบบริขารหนี เพราะรู้ว่าตนเองไม่ปลอดภัยแน่ พวกหมูก็พากันวิ่งไปติดๆฤาษี เห็นว่าหนีไม่พ้นแน่ จึงวิ่งหนีขึ้นต้นไม้ หมูวักกีก็ร้องสั่งให้หมูทั้งหลายช่วยกันล้อมต้นไม้มะเดื่อไว้ แล้วบอกให้ทำตามที่ตนสั่งคือ ให้พวกแม่หมูไปอาบ ไปเอาน้ำมาราดโคนต้นมะเดื่อ ให้พวกหมูหนุ่มรุ่นเอาปากขูดดิน และให้พวกหมูหนุ่มรุ่นใหญ่เขี้ยวยาวกัดรากมะเดื่อ หมูเหล่านั้นก็ทำตามที่หมูวักกีสั่งทุกประการ ไม่ช้าต้นมะเดื่อทั้งต้นก็ล้มลงมา พวกหมูที่ยืนเรียงรายต้นมะเดื่อก็เข้าไปงับฤาษีแล้วกระชากลงมานอนอยู่บนพื้นดิน แล้วช่วยกันกัดกินเนื้อจนถึงกระดูก หมูทั้งหลายต่างดีใจมากที่หมูวักกีนำพวกตนสู้กับเสือโคร่งและฤาษีจอมโกงจนชนะ จึงพร้อมใจกันแต่งตั้งหมูวักกีให้เป็นราชาของพวกตน และแต่งตั้งหมูสาวตัวหนึ่งให้เป็นมเหสี นับตั้งแต่นั้นมา ฝูงหมูภายใต้การปกครองของหมูวักกีต่างอยู่รวมกันอย่างมีความสุข ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเตรียมตัวให้พร้อมไม่ประมาท แม้ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ ก็สามารถพลิกสถานการณ์มาเป็นผู้ชนะได้ เหมือนหมูวักกีกับเพื่อนหมูต่างเสียเปรียบเสือโคร่ง แต่เมื่อเตรียมตัวต่อสู้ ก็เอาชนะเสือโคร่งได้อย่างราบคาบ